สวัสดีครับพบกับ FC Mobile เช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมาคุยในเรื่องของการหาเงินยังไงให้ได้เงินหลายสิบล้านนะครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับจะเป็นยังไงมันเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
โดยทฤษฎีในการหาเก็งกำไรนะครับ ก็มีอยู่ 2 ทฤษฎีนะครับหนึ่งก็คือการตีบวกนะครับ ในเรื่องของการตีบวกนี้ใครก็รู้นะแต่ปัญหาคือเราไม่สามารถที่จะหาวัตถุดิบมาได้นะครับ ตรงนี้มันเป็นเรื่องยากนะ แต่ว่าก็ไม่ใช่จะยากมากนะครับแต่เราต้องมีเงินนะเอาสมมุตินะ เอาอย่างเช่นเอาเป็นโมซาร่าด้วยกันครับ เพราะว่าคนต้องการสูงนะครับ จะเห็นว่านะครับโมซาร่าเนี่ยในเรื่องของคิวนะครับ 99 บวกนะครับเนี่ยก็เยอะมากๆเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถหาอะไรโมซาร่าได้เร็วเท่าไหร่นะครับ เรามีโอกาสที่จะได้กำไรมากเท่านั้นนะครับ โดยที่เราต้องใช้มัสเคลาโนนะครับ อย่างน้อยนะ1ตัวในการตีบวกเข้าไปนะครับ ซึ่งมาดูในเรื่องของเม็ดต่างๆของโมซาร่านะครับ จะเห็นว่าเม็ดเขียวนะครับ แล้วก็เม็ดฟ้ามีความต้องการซื้อนะ คือมันมีจุดแดงนะครับมันมีจุดแดงตรงนี้นะครับ แล้วก็จุดฟ้าตรงนี้ด้วยนะครับแสดงว่ามีคนตั้งมีคนตั้งขายนะครับ แล้วก็มีคนตั้งซื้อด้วย ราคาจะไม่ match กันนะครับ ดังนั้นมีฟ้ามีแดงแต่ตรงนี้มีแต่คนตั้งซื้อเหมือนกับเม็ดเทานี่แหละนะครับ แต่คิวอาจจะไม่เยอะนะ มีคิวที่มีอยู่ที่9คิวนะครับ ตรงนี้นะครับ มีอยู่9คิวต้องการซื้อราคา 168 ล้านเลยนะครับ ก็ถือว่าเขาแบบใจป้ำมากนะ ถือว่าเป็นคนนี้ใน9คนนี้นะครับ ถือว่าเป็นนายจ้างของเรานะ ถ้าสมมติว่าเราเป็นสายเก็งกำไรนะครับ โดยที่ใช้โมซาร่าตีบวกมัสเคลาโนนะเราถือว่าเป็นลูกจ้างเขานะ <laughs> ก็คือเขาจ้างให้เรานะครับ มาต่อคิวตรงนี้นะครับ เนี่ยคิว99เนี่ยโอ้โหคิวยาวเหยียดมากนะ แต่เรามีความขยันไงเหมือนเด็กจองโต๊ะในร้านอาหารร้านพวกร้านอะไรพวกเครื่องดื่มมึนเมานะครับ ประมาณนี้ครับ เราก็มีความขยันไงขยันเสร็จได้มาเคลาโนตีนะครับ แล้วเราก็เนี่ยรอคนเหล่านี้นะครับมาซื้อเรานะครับ ซึ่งตอนนี้มีอยู่ที่ 9 คนนะครับ ที่พร้อมจะจ่ายให้เราเลยนะครับนะดังนั้นเขาเหมือนกับเป็นเจ้านายเรา <laughs> ถ้าเราเป็นสายแบบเก็งกำไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูเม็ดฟ้ากันบ้างครับ เม็ดฟ้าจะเห็นว่าราคากำไรเนี่ยมันลดลงนะ อันนี้จาก 104 มา 168 ล้านเนี่ยมันกำไรแบบเยอะมากเลยครับ เยอะมหาศาลเลยนะมัสเคลาโน่1ตัวเนี่ยอาจจะเปลี่ยนชีวิตของใครได้เลยนะครับ ถ้าเราได้แบบเอามัสเคลาโน่มาตีบวกประมาณนี้เนาะซึ่งเป็นวิธีที่เหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายนะเพราะว่า1ต้องมีเงินทุนสูงมากนะโมซาร่าไม่ใช่ตัวถูกๆนะครับ104 ล้านนะครับต้องมีเงินอย่างน้อยนะ104 ล้านแน่ๆนะครับ พร้อมกับมัสเคลาโน่1ตัวนะครับ ถึงจะเก็งกำไรถึงจะเป็นเด็ก จองโต๊ะได้ประมาณนี้นะครับเนาะไม่ใช่ง่ายๆนะครับเงิน100 ล้าน <laughs> ทีนี้นะครับก็จะต้องบอกว่านี่คือเทคนิคการใช้การ มาสเคราโนตีบวกเนาะสายตีบวกก็เก็งกำไรแบบประมาณนี้นะครับแต่ในเรื่องของการตีบวกเนาะก็ คร่าวๆก็ดูหน้างานอีกทีหนึ่งนะว่ามีการรับซื้อมากน้อยขนาดไหนนะครับถ้ามีอย่างสมมุตินะถ้าจากฟ้ามาม่วงเนี่ยนะครับฟ้ามาม่วงนะครับจะเห็นว่ามีคนเทขายนะครับ มีคนเทขายเยอะนะครับแสดงว่าเขาเรียกว่ามีคู่แข่งเยอะนะครับมีเด็กรับจองโต๊ะเยอะนะครับ แบบนี้ก็เขาเรียกว่ามีคู่แข่งเยอะไม่น่านะครับเราจะจำเป็นจะต้อง ตีบวกแค่สมมุติอันนี้ใช้กี่ตัวใช้มาสเคราโน4ตัวเนาะสมมุตินะ จะเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันเอาเป็นว่าดูในเรื่องของ demand supply ทีความต้องการของตลาดอีกทีหนึ่งครับถ้าแบบนี้ มันก็ได้กำไรนะจาก100เท่าไหร่นะจาก180เนาะจาก190แล้วกันจาก180นะ180มาที่เม็ดม่วงเนี่ยประมาณสัก40ล้านเลยนะ ก็ได้กำไรเยอะอยู่นะแต่ว่าปัญหาคือมันไม่มี คนซื้อนะครับมันไม่มีคนรอคิวไม่มีคน pre-order ไง มันก็ยากอยู่นะครับมันไม่เหมือนเม็ดเขียวนี่ครับเม็ดเขียวนี่คือแบบถ้าเราได้ของโมซาร่ามาปุ๊บเนี่ยเราสามารถขายได้ปั๊บทำเงินได้ทันทีนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคในเรื่องของการตีบวกโดยมัสเคลาโนเนาะอันนี้เป็นที่เข้าใจกันได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่า วิธีที่2นะครับเป็นวิธีที่พี่ นิยมใช้นะครับก็คือพูดง่ายนะ ตั้งแต่เริ่มเกมนี้มานะครับยังไม่ได้ใช้มัสเคลาโนตีบวกไปหาใครสักคนเลยนะหนึ่งก็คือเงินไม่เยอะนะครับสองก็คือ ใช้มัสเคลาโนในการสร้างทีมของตัวเองมากกว่านะซึ่งตอนนี้ก็ถือว่า success ไปแล้วระดับหนึ่งนะครับเพราะว่านักเตะของเรานะครับก็จะมีตัวนี้นะครับก็ต้องการแค่เม็ดแดงก็พอกุลิตนะครับต้องการแค่เม็ดแดงก็พอประมาณนี้ครับในส่วนของคนอื่นที่รับมาจากสัปดาห์ที่แล้วนะด้วยความที่แบบ ทุนเยอะนะครับเงินเยอะจริงๆนะครับก็เปลี่ยนแปลงนักเตะไปเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยเปลี่ยนทั้งอองรีทั้งตูเร่นะครับอันนี้จากเขาเรียกว่าอะไรนะจากวินิซิอุสนะจากวินิซิอุสนะครับ น่าจะวินิซิอุสนะประมาณนี้ จากซอน20ล้านครับ มาเป็น40ล้านเนี่ย ลงทุนไปหาเขาเรียกว่าอะไรนะทำทีมตัวนี้ก็20ล้านไปแล้วนะครับตูเล่ก็จาก เปอร์ตีเนาะ20ล้านก็เพิ่มอีก10กว่าล้านพูดง่ายๆนะ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ลงทุนไปกับนักเตะเนี่ยสูงมากประมาณสัก30ล้านนะครับเอาเข้าทีมแล้วก็มีเงินเหลือๆหมุนต่อนะครับนะประมาณนี้ครับ วิธีที่2ที่พี่จะทำก็คือในเรื่องของการเก็งกำไรนักเตะนะครับซึ่งก็เป็นวิธีที่ทำมาตั้งแต่นานนมตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วนะครับจนปัจจุบันก็ยังทำอยู่นะครับซึ่งเงินที่ได้มาก็เป็นการเก็งกำไรแบบวิธีนี้นะครับเนาะถ้าสนใจก็สามารถที่เป็น donate สามารถที่เป็น member ได้นะครับก็จะมีคลิปให้ดูนะครับว่าแนวทางที่พี่เก็งกำไรประมาณไหนเนาะในส่วนที่เก็งกำไรในรอบที่แล้วนะครับคงต้องบอกว่าเดี๋ยวเราไปดูภาพดีกว่านะให้ภาพมันเล่าเรื่องดีกว่านะ โอ้ ไปชวด ตรงนี้นะครับ วาฮีนะครับ ตัวนี้เนี่ยซื้อมาตั้งแต่ วันพุธนะ840,000นะครับ แล้วก็มาขายนะครับ มาขายอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะ พอดีมันมี รู้สึกว่ารับมาอยู่ที่ 20 ตัวนะ ประมาณนี้นะ วาฮี 20 ตัวนะครับนะประมาณ 16 ล้านประมาณนี้เนาะ นี่มันเป็นคลิปนะครับ ส่วนใหญ่เป็นคลิปทั้งนั้นเลยนะ โอ้ดูลำบากแล้วล่ะนะครับ วาฮีวาฮี ไม่รู้เปิดได้ไหม โอเค เปิดไม่ได้นะครับ เปิดได้ไหมเนี่ย ไม่ได้เลย ขายประมาณอยู่ที่เท่าไหร่วะเนี่ย การสะท้อน โอเค เปิดได้ไหม ไม่ได้อีก ลำบากใจเลย ขายไปอยู่ที่ประมาณ1,120,000นะครับ ก็ตีกลมๆนะกำไรประมาณสักตัวละ160,000นะครับ ประมาณนี้ครับ ตัวละ160,000เนาะ ก็ 20 ตัวก็3ล้าน2นะครับ อันนี้ก็ ถือว่าเป็นตัวหนึ่ง เพราะว่าสาเหตุที่ได้กำไรเพราะว่า คนเขาเอาไปแลกนะครับ ดูเด็กนะครับ ในกองหน้า striker นั่นเองครับ และนี่คือตัวที่1เนาะ ตัวที่2ก็คงจะเป็นเปอร์ตีนะครับ เปอร์ตีนี้ก็ ซื้อมา 2.2 นะครับ ก็ขายคือหากินกับเปอร์ตีบ่อยมากนะครับ ขายเปอร์ตีไปล่าสุดเมื่อวันก่อนนะ ประมาณสัก3 2.8 2.9 ล้านประมาณนี้ครับ ขอดูนิดนึงนะ ไม่แน่ใจว่า save ไว้หรือเปล่า ไม่แน่ใจว่า save ไว้ไหม อาจจะไม่ save ไว้ อาจจะทำเป็นคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ เหมือนจะทำเป็นคลิปแหละนะ เวลาที่เราขายทีไรเนี่ยเราทำเป็นคลิปนะครับ ก็ได้กำไรประมาณนะครับ ประมาณ 5-6 แสนต่อตัวนะ ก็ถือว่าไม่แย่ไม่แย่ครับผม ในส่วนนี้อ่ะ เลวิดังนะครับตัวนี้พอดี ID นี้ไปอยู่อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งบางตัวมันไม่มีในเครื่องนี้นะครับเนาะมันก็อาจจะอธิบายยากนิดนึงเลวิดังนี่ก็ได้มา 8.5 ล้านครับ ก็ขายไปประมาณสัก 10 ล้านประมาณนี้ครับผม ก็ได้ไม่เยอะนะ 10 ล้านก็อยู่ที่ 9 ล้าน ประมาณตัวละ 500,000นะครับ ก็2ล้าน5ประมาณนี้ครับผม แต่ว่าต้องใช้ต้นทุนเยอะเหมือนกันครับสำหรับเลวิดดังนะครับ แต่ก็ถือว่าได้กำไรอยู่ได้เงินอยู่นะครับ ก็เป็นแนวเก็งกำไรประมาณนี้ครับ เป็นแบบ traditional trading นะครับ ก็คือเก็งกำไรแบบ สมัยเก่านะครับ <laughs> ซื้อมาขายไปซื้อถูกขายแพงนะครับนะ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ มีใครอีกไหม มีคิมมินแจนะครับ คิมมินแจนี่ก็ขายประมาณสัก 2.9 ขายวันนี้นะครับ 2.9 ประมาณนี้ครับ ซื้อมา 20 นะครับ ขายไป 29 ล้าน ใช่ไหมเออ 2.9 นี่ มีรูปไหม มันมีแต่คลิปอ่ะมันมีแต่คลิปด้วยสินะประมาณนี้แล้วกันครับเป็นว่านี่ครับต้นทุนพี่อยู่ที่ประมาณ2ล้านจริงๆมันจะมีอีก ID หนึ่งอันนี้ ID ลิเวอร์พูล2,800,000แล้วก็อีก ID หนึ่ง2,110,000เท่านั้นนะครับเนาะก็ถือว่ากำไรเพิ่มมาอีก70,000ต่อตัวประมาณนี้เนาะก็ขายไปที่2 ล้าน 9หักลบกบหนี้จะเหลืออยู่ที่2 ล้าน 6นะครับ ก็ตัวละ500,000กว่าๆนะ10ตัวก็5ล้านกว่าๆอะไรประมาณนี้ครับผมนะก็ เนาะมันมีวิธีการเก็งกำไรหาเงินอยู่นะครับซึ่งก็ได้มาหลายสิบล้านอยู่เหมือนกันนะครับนะ อย่างยายาตูเล่นะครับก็ซื้อมาขายไปนะครับยายาซื้อมา 1.56 นะครับนะ ซื้อมา 1.56 ประมาณนี้ครับก็ขายไปประมาณนี้ครับราคามันไม่ค่อยขึ้นครับยายาตูเล่คนคงไม่ค่อยนิยมตัวนี้ละมั้งคนคงไปตัว90ละมั้ง ไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่าตัวนี้ได้กำไรน้อยนะครับประมาณสัก200,000ต่อตัวก็ประมาณสัก2ล้านนะครับ10ตัวนะครับเนี่ยคำสั่งของเนี่ย ก็ขายไป10ตัวนะครับประมาณนี้ครับ เนาะ ในส่วนนี้ก็ประมาณนี้ครับผม เนาะประมาณนี้ประมาณนี้มีใครอีกไหม จริงๆก็ น่าจะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับคือจะบอกว่านะครับเราสามารถที่จะหาเงินในเกมนี้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ต้องดูทิศทางลมนิดนึงนะว่าเอ้ยช่วงนี้ความต้องการเทรนมันไปทางไหนอะไรยังไงนะครับก็สามารถที่จะหาเงินได้แบบหลัก10ล้านต่อสัปดาห์ ก็ได้นะแต่ด้วยความที่ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงสัปดาห์ที่แล้วเป็นช่วง re-rank นะครับดังนั้นเนี่ยการที่จะหาเงินเนี่ย มันก็ไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับด้วยความที่นักเตะได้มาล้นตลาดนะครับดังนั้นก็มีช่องทางในการหาเงินนะครับแต่สัปดาห์นี้อาจจะเริ่มยากขึ้นนะครับเพราะว่านักเตะมันเริ่มที่จะ นิ่งแล้วนะครับการแจกฟรีอะไรพวกนี้จากแรงเนี่ยไม่มีแล้วนะครับดังนั้นอาจจะต้องใช้ความคิดเยอะขึ้นนิดนึงนะครับเนาะประมาณนี้ประมาณนี้ครับนะจะบอกว่าวิธีการหาเงินยังมีอยู่นะครับ นะแต่ว่าเราต้องหาให้เจอนะครับหาช่องทางไหนก็ หาได้ก็ช่วยแชร์ไอเดียด้วยแล้วกันนะครับในส่วนของพี่ก็ชอบในเรื่องของการซื้อมาถูกๆแล้วก็ขายแพงๆนะครับในเรื่องของการตีบวกยังไม่ได้ลงทุนนะครับแต่ว่าสัปดาห์นี้เดี๋ยวจะระดมเงินก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเรียกเงินกลับมาที่100 ล้านนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลองดู ลองใช้มัสเคลาโนตีบวกดูเนาะประมาณนี้ประมาณนี้ครับผมเจอกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ